สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sparrow Channel นะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม RoV นะครับ ล้อเล่นล้อเล่น ใครที่ผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดไลค์ให้ผมด้วย ถ้าชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกด ตามนั้น วันนี้ผมก็จะมาดูว่า มีน่าลูกรักของผมโดน nerf ทำไม เราเล่นเราเล่น ก็มาครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นดูว่ามันจะกากลงขนาดไหน แต่เขาบอกว่าโดน nerf ไปนิดเดียวนะ นิดเดียว ก็มาลองดูก่อนว่ามันจะกากหรือเปล่า ตัวมันจะกากหรือผมที่กาก โอเค ไปดูในเกมกันเลย มีน่าก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตัดมาอยู่ในเกมมาแล้วนี่ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่ แอบพักวันนี้ โอเค มาถึงเราก็ยึดพุ่มก่อนนะ ปิ๊งปิ๊งขอโทษด้วย วันนี้ โอเค แล้วก็ยึดแอลขวาก่อน เฮ้ย ตึ้งตึ้งนะ ซับก็เป็นอารัมอะ มาถึงก็สวัสดีเพื่อน สวัสดี ก็หลังจากที่ถูกบัฟไปผมก็ลองเล่นมาเป็น 10 ตา ผมว่ามันก็เบาลงแบบนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เห็นผลมาก แต่ก็นะ มันก็จะเอายืน offlane ลำบากนิดนึง แต่ถามว่าผมมันเป็น skill หากินหรือเปล่าก็ใช่นะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ถ้า nerf แบบ ไม่รู้สิ แต่ผมว่ามันก็ยังโกงอยู่นะ แค่ปั่นลงเบาลงนิดนึง เนี่ย แต่เวลามันโดนตีอย่างเงี้ย หรือไปตีเขามันก็เก็บ stack ได้อย่างเงี้ย มันก็โกง มันก็ปั่นได้เรื่อยๆ ยิ่ง late game อีกทีนะ สวยเพื่อน เพื่อนปั่นอย่างรวดเร็ว ทันใจ เราก็ควรเอาคลิปตัวนี้เพื่อให้ป่าเขาเดินเกมช้า แต่เป็นไปได้ก็จะดีแบบนี้เอาอีกโอเค รูบูได้ ขอโทษด้วยนะ ผมปากเป็นร้อนในเจ็บมากเลยตรงนี้ โอเคเพื่อน แตกแล้วจังหวะเนี้ย สวย เห็นไหมมันก็ยังแรงอยู่นะ มันจะปั่นเป็น True Damage หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ แต่ความคิดผม ไม่มีทฤษฎีครับ ปฏิบัติล้วนๆ no ทฤษฎี ไอดีนี่ผมรำคาญมากนะ จึ๊กแล้วก็ปล่อย จึ๊กแล้วก็ไป โอ้ยเจ็บปาก ไอรีมาวะ เอาไม่ให้โอ้ขอบคุณครับใจดีจัง เราเป็นแนวหน้าต้องขอดิเฮ้ยอารัม ปั่น เฮ้ยเมจมันหายนะเนี่ยมาบนหรือเปล่าเนี่ย หายโอ้โหดูจากทรงแล้วไม่รอด See you เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะ โอเค เมื่อกี้หายอย่างรวดเร็วเลย สวยเพื่อน ไอรีฟาร์มเนี่ยเพิ่งรู้นะว่าไอรีฟาร์ม carry กูมาถึงก็ตาย ปั่น เฮ้ยขอโทษเพื่อน โอ้โหจะมาแป๊บเดียวแล้วกูจะหมดตัวอีกแล้ว มาดิมาดิ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย รับ skill แทนเพื่อน บัตไม่น่ารอด เอาไงเพื่อนสองตัวเทลเลือดน่ารัก ออกวะ ออกวะ เฮ้ย ฉันขอโทษ ไม่กลับดื้อ ปั่น ทำอะไรของกูอะ ทำอะไรของผมวะ กากเกิน โอเคเดี๋ยวเราก็จะออกมาเป็น ล้างสถานะก่อนฮะ ไม่รู้เป็นไรนะเดี๋ยวนี้ผมออกล้างสถานะทุกตาเลย มันเป็นไอเทมยอดฮิต ไม่รู้นะผมเจอทีไรมันก็ล้างผมว่าออกล้างมันคุ้มที่สุดแล้วนะ เกาะนี้ผมก็ไม่ค่อยออกนะ ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แหลมมาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับดูเต็บเดินกลับมาแล้วก็ดึง บอกเลยว่าแตกแน่นอน พูดถึงไม่ออกไม่ค่อยออกโล่นี่ออกมาเลยนะ แล้วเมื่อกี้สเต็ปดึงเดินถอยหลังมาก่อนนะแล้วก็ดึงอย่าเพิ่งไปรีบ โหดเกินคุยมันเก่งไอ้เวน มีหน้าก็โหดกันนะเนี่ย คุยกับใคร ทุกวันนี้ผมคุยคนเดียวนะ บินมาโคราชและตามไปต่อที่เชียงราย มาดิไม่เข้าแล้วกันอะมีล่าสกิลไม่เข้าแล้วกันอะ เฮ้ยกูทำอะไรกูเนี่ย กูทำอะไรของกูเนี่ย ผมต้องบอกไว้ก่อนนะผมอัดไปแล้วผมก็มาแบบไม่ได้เล่นสดนะแบบผมอัดไว้แล้วก็มาพากย์อะไรประมาณนี้ เพราะไอ้โทรศัพท์เพิ่งแตกเลยครับแตกเลยครับ ตัวแบทแมนแบทแมนแบทแมน มาดิก็มาดิ ไม่ใจเย็นลูบูเฮีย ก็ผมอัดไป ที่ผมเล่นเนี่ยผมอัดจากโทรศัพท์นะ แล้วผมเอาโทรศัพท์ที่เล่นเนี่ยมาอัดอันนี้ต่อ แล้วผมก็นั่งพากย์ตามสเต็ป เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เปลี่ยนกล้องไงวะ มันเปลี่ยนกล้องไม่ได้อ่ะให้ดูอย่างนี้กัน อะไรโปรแกรม โอเคให้ดูแค่นี้แหละ ว่าเพิ่งหัดทำช่องครับก็ ลองทำแบบ เริ่มต้นไม่อยากลงทุนซื้ออะไรมาก เผื่อเบื่อ <laughs> ก็กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจ็บปากมากๆ มัวแต่ดูอันนั้น เฮ้ย แป๊บนึงครับ โอเคมาต่อ เทลยิง ได้ปะได้ปะ โอ้โหโหดเกินในป้อมเขาเลยอะ โอ้โหเรานี่น่าเบื่อเหลือเกินไม่มีใครมาแก๊งเลย อยู่สองคนโดดเดี่ยวเดียวดาย ก็ยิงครับก็ให้ยิงนะครับ กูเดินอะไรของกูเนี่ย อยากรู้ว่าตอนนี้ผมคิดอะไรอยู่อ่ะ อ๋อมี flicker จะ flicker จับโหดเกิน มีน่าก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย แตก มีน่าก็แตกเป็นเหมือนกันนะเนี่ย ยังเดียนวนกลับไปเอาอีกโอ้โห โหดจังเรา ทำไมมันโหดกว่าชาวบ้านเขา กากเกิน โอเค รวมกลุ่มเพื่อนรวม บวกนี้ ต้องบวกแล้วว่า เทลแหลมอย่างนี้ก็ ถ้ามันโหดกับชาวบ้านเขา มีหน้าก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย รวมมาทำไมเนี่ยตรงเนี้ย ทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย อยู่ในโพรงหญ้าด้วยเนี่ย เจ็บปาก โอเค บินมาโคราชมาดิมาดิอาลัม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  ทั้งจับทั้งดูดทั้งปูดทั้งเป่า ไอ้แบทแมนแบทแมน ก็มาดิแบทแมน I am talk to no home ก่อนนะเพื่อน เคลียร์คลิปด้วย ไอ้กับบ้าน 425 แล้วสกอร์โหดเกินเห็นไหมมันบัฟมายังไงก็โหด มันอยู่ที่คนเล่นแล้วล่ะ แต่บอกแล้วตัวนี้เล่นง่ายที่สุดในโลกใน3จักรวาลตัวเนี้ย ใครเล่นตัวนี้ไม่เป็นก็ ไม่เป็นนะแค่นั้นไม่มีอะไร เฮ้ยมาดิต้องรวมแล้วนะโอ้โหลูบูยังดันล่างเลย บินมาโคราชแล้วตามไปตั้งที่เชียงไฮ้ ร้องเป็นอยู่ท่อนเดียวนะ ลูบู ฮัลโหลลูบูฮัลโหลลูบู โอ้โหลัดช็อตอย่างสวยงาม แบทแมนแบทแมน เวลาเปลี่ยนไอเทม ปึ๊บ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 เนี่ยโชว์เซียน แต่โคตรเกรียนเลยเถอะ ดึงแบบดิจิตอล ดึงแบบดิจิตอล ไอ้ดี เกลียดดาวกระจายมาก ไม่เอาคลิปด้วยหิว หิว เพื่อนๆคิดเหมือนผมไหม ถ้ามันปาดาวกระจายมามันพุ่งไปข้างหน้านะมันรอด สักวกกลับมาตายซะควาย ล็อกชิลดิครับ ล็อกชิลแต่คนไม่ชิลนะ เพื่อ ฆ่าตัวแล้วนี่มันโลมจริงก็เนี่ย นี่มันบัฟนี่มัน nerf โอ้โหกูเรียกผิดมาตลอดเลย nerf มัน nerf nerf แต่ก็ยังแรงนะเห็นไหมแรงเหมือนเดิมเลย ยืนทำอะไรเนี่ยกูยืนทำอะไรเนี่ย ดักรอคอยรอคอยคอยยอคอย พูดอะไรของกูเนี่ย ได้นะมี flicker นะเพื่อน I am flicker ตึ๊กตึ๊กปึ๊บเฮ้ยโอ้โห เห็นอะไรวะโอ้โห flicker เขินเลย โอ้โหอีวีล่า flicker มาโดนนั้นวีล่าพอดีเลยสัตว์โคตรเขินเลย เขินจัด เพื่อนเห็นไหมเมื่อกี้ ฟิกเกอร์มาฟูจวบ เกิน สกัดดาวรุ่งเกิน เฮ้ยแบทแมน โอ้จะรอดได้ไงเนี่ย แบทแมนแบทแมน ไม่เอา ไอ้เหี้ยไม่มีใครเคลียร์คลิปบนเลยเหรอ โอ้ดึงปล่อยมาเนี่ย อะไรวะหิวจัด ทีมผมหิวจัด นี่ซื้อไอเทมอัพรอนะฮะเพื่อจะสลับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นน็อกคิว แต่คงไม่ต้องแล้วแบงแมนตายละ โอ้โหส้นตีนนะครับเลยเพื่อน เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย มี skill ป่าเกิดขึ้นนะโง่ แต่ว่ามันถึกจริงๆนะมีหน้า มีหน้า จ๊ะจ๊ะอีอี ปีปี ขอออกเป็นสร้อยนี้นะสร้อยพระคำ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ผมโง่ภาษาอังกฤษละ เกรด 0.5 จบนะ จบนะ โอ้ นี่ขนาดโดน nerf ฆ่าไป7ตัวครับอะไรมันจะโหดป่านนี้โหดเกิน มีหน้าก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขำตัวเองว่ะ ไม่แบทแมนแบทแมนเพื่อน ไม่มีจับ ไม่มีติแต่ก็ได้อยู่นะ น้ำแข็งละน้ำแข็ง ได้แล้วซอยประคำ มาดี ฟิกเกอร์จับโอ้โห โหดจังวะ ทำไมมันโหดอย่างนี้ บางทีผมก็คิดว่าตัวเองบ้านะ ไอ้เพื่อนใจเย็นใจเย็น เราเน้นชัวร์แต่เราชั่วนะครับ โอ้เอาดิ อันติไปดิอันติไปดิ สวย มาก็มาดิครับ อารัมอารัม นี่ไม่ใช่อารัมอะไรของกูเนี่ย โอเคจบแม่ง โอ้แบทแมน ปักแมน จับดิครับ จับดิครับ โหดเกิน 8-2 แอสซิสต์ 16มีหน้าก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยนี่ขนาดโดน nerf หรือเปล่า nerf nerf <laughs> nerf nerf โอเคครับ เข้าผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับกดไลค์ผมด้วย ก็ดูเลยครับ MVP อ่ะโหดเกินกูโหดเกินกี่รอบไปเนี่ย รับ damage 29% MVP ด้วย โหดชิบหาย โหดเจ็บปะ ต้องกดไลค์ให้คนหล่อละ โหดขนาดนี้ โอเค ตัดไว้แค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ รอบสองแล้วนะ มีน่าก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย